ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการสร้างเสริมเติมความรู้คณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นครั้งที่แปด โดยคุณครูคนเดิมคือคุณครูวรรณวิภาสุทธเกียรติ จากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร วันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องที่แปด คือเมทริกซ์และดีเทอร์มิแนนต์ ก่อนที่เราจะไปถึงตัวอย่างโจทย์กัน เรามาดูบทสรุปเกี่ยวกับ เนื้อหาเกี่ยวข้องกับเมทริกซ์ดีเทอร์มิแนนต์กันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ ไอ้เจ้าเมทริกซ์ตัวเนี้ยมันเกิดจากการที่เรานำเอาจำนวนมาเขียนเรียงกันเป็นแถวแถว แถวละเท่าๆกัน แล้วก็หุ้มไอ้จำนวนเหล่านี้เนี่ยด้วยวงเล็บเล็กหรือวงเล็บใหญ่ก็ได้นะคะ เราเรียกลักษณะนี้ว่าเมทริกซ์ แล้วจำนวนแต่ละจำนวนในเมทริกซ์เนี่ยเราจะเรียกกันว่าสมาชิกของเมทริกซ์ เช่น ถ้า A เท่ากับเมทริกซ์ แถวบนจะมีหนึ่งกับสอง แล้วแถวที่สองจะมีสี่กับหก เราจะเรียกหนึ่ง สอง สี่ หกเนี้ยว่าเป็นสมาชิกของเมทริกซ์ A แล้วเราก็จะเรียก แถวกับหลักเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเรื่องเมทริกซ์นะคะ เช่น ถ้าเมทริกซ์ A เท่ากับ แถวบนเรามีหนึ่ง ห้า สอง แถวล่างเราจะมีสาม สี่ หก เราจะเรียกเมทริกซ์นี้ว่า เมทริกซ์ขนาดสองคูณสามหรือสองแถวสามหลัก เราจะเขียนห้อยเอาไว้ตรงมุมล่างด้านขวาของเมทริกซ์นี้ว่าสองคูณสามนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหวังดีไปคูณออกมาเป็นหกนะคะ เพราะการเขียนแยกนั้นเพื่อจะบ่งบอกให้เห็นว่ามีสองแถวกับสามหลัก และสัญลักษณ์ทั่วๆไปของเมทริกซ์เนี่ยเราก็จะนิยมใช้ตัวอักษร A B C เนี่ยแทนชื่อของเมทริกซ์ แล้วถ้าในกรณีมีการกำหนดตัวแปร ไอ้ตัวอักษรที่เป็นตัวแปรอยู่ข้างในเมทริกซ์ก็นิยมให้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ แทนสมาชิกของเมทริกซ์ แต่ถ้าในกรณีที่สมาชิกของเมทริกซ์มีจำนวนมากๆ เราก็จะเขียนตัวอักษรเพียงตัวเดียวเท่านั้นแหละ เพื่อจะบ่งบอก แต่ว่าเรามีตัวที่ห้อยอยู่เพื่อเป็นการแบ่งแยกว่ามีกี่แถวกี่หลัก เช่น เราอาจจะเขียนว่าเมทริกซ์ A เนี่ยเท่ากับ A เล็ก ห้อย ไอ เจ แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ แล้วข้างนอกเขียนว่า m คูณ n ซึ่งก็หมายความว่า มีทั้งหมด m แถวแล้วก็ n หลัก ก็ต่อไปก็จะพูดถึง transpose ของเมทริกซ์ transpose ของเมทริกซ์นั้นพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือการกลับแถวเป็นหลักกับหลักเป็นแถวนั่นเองนะคะสัญลักษณ์ที่ใช้ก็เขียนเป็นตัว A แล้วก็เหมือนกับยกกำลังตัว T อาจจะเป็น T เล็กหรือ T ใหญ่ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเมทริกซ์ A เนี่ยประกอบด้วยสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สี่แถวที่สองเป็นสาม ห้า เจ็ด transpose ของเมทริกซ์ A ก็จะกลายเป็นแถวที่หนึ่งนั้นเป็นหนึ่งกับสามแถวที่สองเป็นสองกับห้าแล้วแถวที่สามเป็นสี่กับเจ็ดนะก็จะเห็นว่าเป็นการสลับกัน ถัดไปก็คือการเท่ากันหรือการบวกลบคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงนะคะ เมทริกซ์สองเมทริกซ์เนี้ยจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ ขนาดนะคะ m คูณ n เนี่ยเท่ากันแล้วก็สมาชิกในแต่ละตำแหน่งเท่ากันนะคะ แล้วในกรณีที่เป็นการบวก ก็จะบวกกันได้ต่อเมื่อขนาดของเมทริกซ์นั้นเท่ากัน แล้วก็เอาสมาชิกแต่ละตำแหน่งมาบวกกันลบก็เช่นกันนะคะส่วนการคูณด้วยจำนวนจริงก็เอาจำนวนจริงที่ต้องการคูณนั้นคูณกระจายเข้าไปในแต่ละตำแหน่งของมัน สิ่งที่สนุกสนานสำหรับเมทริกซ์ก็คือการคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์นั่นเอง หลักพูดภาษาง่ายๆเลยนะคะหลักในการคูณเนี่ยก็คือเอาแถวไปคูณกับหลักนะคะเอาแถวของตัวตั้งยกไปคูณกับหลักของตัวคูณ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเมทริกซ์ตัวตั้งนะคะ มีขนาดเป็น m คูณ p เมทริกซ์ของตัวคูณก็จะต้องเป็น p คูณ n นั่นก็คือ จำนวนหลักของตัวตั้งจะต้องเท่ากับจำนวนแถวของตัวคูณถึงจะยกขึ้นไปคูณกันได้นะคะ แล้วข้อที่ควรระวังอย่างยิ่งเลยก็คือสมบัติการสลับที่ของการคูณเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะคือ a คูณ b ไม่เท่ากับ b คูณ a ถัดไป ก็คงมาคุยกันเรื่อง determinant determinant ของหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเพียงตัวเดียวอันนี้ไม่มีปัญหานะคะสมาชิกตัวนั้นแหละคือ determinant เลย แต่ถ้าในกรณีที่เป็นสองคูณสอง นะคะวิธีการของมัน ก็ให้เอา คูณไขว้ นะคะแล้วก็มาลบกัน ยกตัวอย่างนะคะถ้าเมทริกซ์ A เนี่ย ประกอบด้วยแถวที่หนึ่งเป็นลบสาม สี่แถวที่สองเป็นสองกับหนึ่ง เวลาที่เราหา determinant เราจะเขียนสั้นๆว่า det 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 แล้ววงเล็บชื่อชื่อเมทริกซ์นะคะก็คือ det A ในที่นี้ ก็จะเท่ากับ สมาชิกในแนวทแยงคูณกันก็คือลบสามคูณหนึ่ง แล้วก็ลบด้วย สองคูณสี่ นะคะ ในที่นี้ก็จะได้เป็นลบสามลบแปดเท่ากับลบสิบเอ็ด นะคะ ในกรณีที่การคูณกันนั้นเราอาจจะมีศัพท์อีกสักคำหนึ่งที่มาเรียกก็คือแนวทแยง นะคะ แนวทแยงเนี่ยก็คือแนวทแยงจากบนลงล่างนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่จากล่างขึ้นบนเนี่ยค่า determinant นั้นจะกลายเป็นตรงข้ามนะคะ หมายเหตุ กรณีที่ determinant ของเมทริกซ์ A เนี่ยเท่ากับศูนย์เราจะเรียกเจ้าเมทริกซ์ A ตัวนี้ว่าเมทริกซ์เอกฐาน หรือ singular matrix ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ค่า det หรือ determinant เท่ากับศูนย์นะคะ ถัดไป ลงมารู้จักศัพท์อีกสักสองคำก็คือคำว่า minor กับ cofactor สังเกตนะคะเมื่อกี้คุยกันเรื่อง determinant แล้วหยุดไว้แค่สองคูณสองเพราะว่าถ้าในกรณีที่หามากกว่านั้นเนี่ยเราคงต้องไปรู้จักสองคำนี้ก่อนคือ minor กับ cofactor เจ้า minor คืออะไร พูดกันง่ายๆเลย minor ก็คือ determinant ที่ได้จากการตัดแถวที่ i แล้วก็หลักที่ j ของเมทริกซ์ A ออก เรานิยมเขียนแทนด้วย M ใหญ่แล้วห้อย ij นะคะ minor ij ก็คือตัดแถวที่ i แล้วก็หลักที่ j ของเมทริกซ์ A ออกไป ส่วนในกรณีที่เป็น cofactor cofactor ij เนี่ยก็คือผลคูณของลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คูณกับ minor ของตำแหน่งนั้นๆนะคะ พอเรารู้จักตัวนี้เสร็จแล้ว ถัดไปก็คือเราสามารถจะไปหา determinant ของสามคูณสามจริงๆสองคูณสองก็หาได้นะคะ แต่มันจะยุ่งยากสักนิดนึง ก็เลยเอาวิธีลัดไปก็แล้วกันที่ว่าคูณไขว้ลบกัน แต่ในกรณีที่เป็นสามคูณสามจริงๆเราก็มีวิธีลัดนะคะ ก็คือนำสองหลัก มาต่อท้าย แล้วก็คูณลงคงเดิมคูณขึ้นตรงข้าม แต่ถ้าไม่ทำตามวิธีนี้ก็คงต้องไปใช้ minor กับ cofactor เข้ามาช่วยล่ะนะคะ ก็คือ จะต้องหา จะต้องเลือกหาเลือกแถวใดแถวหนึ่ง หรือหลักใดหลักหนึ่ง แล้วก็เอาสมาชิกในแถวหรือหลักนั้นน่ะคูณกับ cofactor ของมันนะคะ อันนั้นก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง ถัดไปทฤษฎีที่ควรทราบ อันนี้จำเป็นสักหน่อยนะคะ ที่จะเอาไปใช้ ถ้าเรามีเมทริกซ์ A เนี่ยเป็น เอ ไอ เจ แล้วมีขนาดเป็น n คูณ n และเมทริกซ์ B เป็น บี ไอ เจ ขนาดเป็น n คูณ n เช่นกัน และ ซี ไอ เจ มีขนาดเป็น n คูณ n สังเกตนะคะ ในการที่เราจะหา determinant ได้ ข้อควรระวังก็คือต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะคะ มิฉะนั้นจะทำในลักษณะที่ผ่านไปแล้วไม่ได้ ทีนี้ถ้าเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เนี่ยเท่ากัน สิ่งที่เราพอสรุปได้ก็คือ det A จะต้องเท่ากับ det B แน่นอน แต่การที่เรารู้ว่า det A เท่ากับ det B ไม่ได้สามารถสรุปได้นะคะว่าเมทริกซ์ A จะเท่ากับเมทริกซ์ B เพราะมีเมทริกซ์จำนวนมากมายที่อาจจะหาค่า det ออกมาได้ศูนย์หรือได้หนึ่งโดยที่ที่มาหรือขนาดของมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ถัดไปถ้าเป็น det ของเมทริกซ์คูณกัน เช่น det ของเมทริกซ์ A B C คูณกัน เราสามารถจะแยกหาเป็น det A คูณ det B คูณ det C ได้ อันนี้ก็เป็นกรณีที่เป็นจัตุรัสนะคะ ถ้าไม่ใช่จัตุรัสก็ใช้วิธีนี้ไม่ได้เช่นกัน ในทำนองเดียวกันถ้าเป็น det ของ A กำลัง n ก็คือเมทริกซ์คูณเมทริกซ์นะคะ เราก็จะได้เป็น det A ทั้งหมดยกกำลัง n ส่วน det A กับ det A transpose นั้นจะมีค่าเท่ากันนะคะ คงไม่ลืมนะคะว่า transpose คือการกลับแถวเป็นหลักกับหลักเป็นแถว ต่อไปถ้า I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ เมทริกซ์เอกลักษณ์หน้าตาเป็นไง ก็คือหน้าตาที่แถวที่หนึ่งจะเป็นหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นศูนย์หมด แถวที่สองก็จะตำแหน่งที่สองเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่ง นอกนั้นเป็นศูนย์หมดนะคะ พูดง่ายๆก็คือแนวทแยงของมันเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งหมด นอกนั้นเป็นศูนย์ นี่ก็คือเมทริกซ์เอกลักษณ์ det I เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ ในกรณีที่เราเอาจำนวนจริงมาคูณกับเมทริกซ์นะคะ เช่นเอาจำนวนจริง k เนี่ยมาคูณกับเมทริกซ์ A det ของ เค เอ จะเท่ากับ k กำลัง n det A เมื่อ n ตัวนี้คือมิติของเมทริกซ์นะคะ ในการใช้คำพูดมิติหรือใช้ขนาด ขนาดนั้นเป็นภาษาค่อนข้างจะพูดง่ายๆชาวบ้านสักนิดนึง แต่ถ้าพูดเป็นภาษาทางการนั่นคือมิตินะคะ ไอ้ที่ n คูณ n m คูณ n เนี่ยก็คือมิติของเมทริกซ์นั่นแหละ ถัดไปสำคัญ det ของ A inverse A inverse ตัวนี้หรือ inverse การคูณของ A เนี่ย เราจะเขียนแทนด้วย A และยกกำลังลบหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้หมายความถึงหนึ่งส่วน A นะคะ A กำลังลบหนึ่งเนี่ยแทน inverse การคูณของ A ซึ่งมีสมบัติว่าถ้า inverse การคูณของ A คูณกับเมทริกซ์ A แล้วจะต้องเท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์หรือ I นะคะไอ้เจ้า det A inverse เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน det A แต่ว่า inverse การคูณของเมทริกซ์ A เนี่ยสามารถหาได้จากหนึ่งส่วน det A คูณกับ adjoint A นั่นมีศัพท์ใหม่แล้วนะคะ ถามว่า adjoint A คืออะไร adjoint A ก็คือเมทริกซ์ของ cofactor แล้ว transpose นะคะ แต่ถ้าเราไม่หาโดยใช้สูตร เราก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือหาโดยวิธีการดำเนินการตามแถว ไอ้เจ้าวิธีการดำเนินการตามแถวนั้นคืออะไร เจ้าวิธีการดำเนินการตามแถวนั้น ก็คือการจัดการเอาเมทริกซ์ A เนี่ยมาเขียนไว้ แล้วก็ต่อท้ายด้วยเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่มีขนาดเท่ากับเมทริกซ์ A เดิมนะคะ เราจะเรียกเมทริกซ์ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยว่าเมทริกซ์แต่งเติม หรือ augmented matrix นะคะ เรานำเมทริกซ์แต่งเติมตัวนี้มาปรับให้เมทริกซ์ A กลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ของการคูณให้ได้ โดยใช้กระบวนการใดกระบวนการหนึ่ง ในสามข้อนี้หรือใช้หลายๆข้อก็ได้นะคะ จนกว่าจะได้ ก็คือข้อที่หนึ่งอาจจะสลับที่ระหว่างสองแถวใดๆของเมทริกซ์แต่งเติม หรือสองใช้ค่าคงตัวที่ไม่ใช่ศูนย์คูณสมาชิกทุกตัวในแถวใดแถวหนึ่ง และที่สำคัญคือกรณีที่สามเปลี่ยนแถวใดแถวหนึ่งโดยใช้ค่าคงตัวที่ไม่ใช่ศูนย์คูณสมาชิกทุกตัวในแถวอื่นแล้วนำมาบวกกับสมาชิกในลำดับเดียวกันของแถวที่จะเปลี่ยน แล้วใช้ผลบวกที่ได้เนี่ยแทนที่สมาชิกในแถวที่จะเปลี่ยน นะคะ แล้วพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยถามว่าทำครั้งเดียวได้ไหมอาจจะไม่ได้อาจจะทำไปหลายๆหลายครั้งจนกระทั่งนะคะเมทริกซ์ A เนี่ยกลายสภาพเป็นเอกลักษณ์แล้วทางฝั่งขวามือซึ่งเดิมทีเคยเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์เนี่ยก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ตัวใหม่ไอ้เมทริกซ์ตัวใหม่ที่ได้มานั้นนะคะหรือที่มาแทนที่เมทริกซ์เอกลักษณ์นั้น ก็คือ A inverse หรือ inverse การคูณของ A นั่นเอง นะคะเจ้าตัวนี้มีประโยชน์มากนะคะเพราะมันใช้แค่การบวกลบ เท่านั้นเองนะคะคูณอีกหน่อย ทีนี้ถัดไปที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้ก็คือเราสามารถจะนำเมทริกซ์ตัวนี้ไปใช้แก้ระบบสมการเชิงเส้นได้ ไอ้เจ้าระบบสมการเชิงเส้นนั้นก็คงนึกภาพออกนะคะเราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมว่า ระบบสมการเชิงเส้นก็คือสมการที่เป็นกำลังหนึ่งแต่อาจจะมีหลายตัวแปรได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยเราจะนำระบบสมการเนี่ยมาเขียนในรูปสมการเมทริกซ์ นะคะคือ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ B โดย A คือเมทริกซ์ที่แทนสัมประสิทธิ์ ของระบบสมการเชิงเส้นและ x ก็คือ ตัวแปรที่มีปรากฏในสมการเรียงตามลำดับนะคะถัดไป B ก็คือเมทริกซ์ของค่าคงที่นะคะที่เราจัดแจงย้ายข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งขวาของสมการเนี่ยนะ ทีนี้ไอ้เจ้าแก้ระบบสมการเชิงเส้นเนี่ย ก็จะทำได้สองหรือสามวิธีแน่แต่นะวิธีที่เรานิยมใช้มากที่สุดก็คือกฎของแครเมอร์นะคะ แครเมอร์ก็เป็นนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งนะคะที่คิดค้นทฤษฎีบทขึ้นมาแล้วมีประโยชน์กับเรามากเลย แล้วในการแก้เมทริกซ์โดยใช้กฎของแครเมอร์เนี่ยถ้าในกรณีที่เราใช้มือทำโดยปกติคำนวณด้วยสมองธรรมดาเนี่ยนะคะไม่ใช้เครื่องช่วยเนี่ยอย่างน้อยถ้าจะทำให้เร็วเนี่ยก็ควรจะเป็น ขนาดของระบบสมการเนี่ยออกมาเป็นสามตัวแปรกำลังดีนะคะ กฎของแครเมอร์จะได้ว่าถ้าเรามีตัวแปรอยู่ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ไปเรื่อยๆจนทั้งถึง เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ หนึ่ง เราจะเท่ากับ det ของ เอ หนึ่ง หารด้วย det A เอ็กซ์ สอง ก็จะเป็น det ของ เอ สอง หารด้วย det A ไปเรื่อยๆจนทั้งถึง เอ็กซ์ เอ็น ก็จะเป็น det ของ เอ เอ็น หารด้วย det A ทีนี้ไอ้เจ้า det A เนี่ยคงรู้จักแล้วล่ะว่า A เนี่ยคือเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ ของระบบสมการ
ที่นี่
นี้เอ หนึ่งคืออะไร
สถานีวิทยุศึกษา
เอ หนึ่ง ก็คือเมทริกซ์ที่
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
เปลี่ยน หลักที่หนึ่งเนี่ย ด้วย
ถนนศรีอยุธยา
เมทริกซ์ B นะคะก็คือยก
ด้วยระบบ เอฟ เอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
ค่าในเมทริกซ์ B เนี่ยเข้าไปแทนที่แถวที่หนึ่ง ทำนองเดียวกันถ้าเป็น det เอ สอง ก็ยกค่าในเมทริกซ์ B ไปแทนที่ในตำแหน่ง หลักที่สองของเมทริกซ์ A ส่วน เอ เอ็น ก็คือเอาเมทริกซ์ B เนี่ยค่าในเมทริกซ์ B ไปแทนที่หลักที่ n ในเมทริกซ์ A แล้วหลังจากนั้นก็หาค่า determinant ตามปกติ แล้วจับ determinant ของอย่างเช่นถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง ก็หา det ของ เอ หนึ่ง หารด้วย det A ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นค่าของตัวแปรที่เราต้องการนะคะ ฟังข้อสรุปไปมากแล้วนะคะ ลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันบ้างดีกว่านะคะ เอาไปใช้จริงกัน ข้อที่หนึ่ง รบกวนผู้ฟังจดโจทย์ตามด้วยนะคะ เพราะมิฉะนั้นเราจะคิดตามไม่ทัน เริ่มเลยนะคะ ถ้าตัวแปร x y z สอดคล้องกับระบบสมการ x บวก สอง วาย ลบ สอง แซด เท่ากับลบสอง สมการที่สองนะคะ สอง เอ็กซ์ บวก y บวก สอง แซด เท่ากับห้า สมการที่สาม x ลบ สาม วาย ลบ สอง แซด เท่ากับสาม แล้ว determinant ของเมทริกซ์ที่มีแถวที่หนึ่งเป็น สอง หนึ่ง ลบสาม แถวที่สองเป็น ลบสอง สอง ลบสอง แถวที่สามเป็น x บวก สอง วาย สอง เอ็กซ์ บวก y แล้วก็ x ลบ สาม วาย determinant ของเมทริกซ์เนี้ยมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง หกสิบ ข้อสอง เจ็ดสิบห้า ข้อสาม เก้าสิบ ข้อสี่ หนึ่งร้อยห้า เรามาพิจารณาโจทย์กันนะคะ เรามีแนวคิดกันยังไงดี ก่อนอื่นเราจะต้องนำระบบสมการตัวนี้มาเขียนในรูปสมการของเมทริกซ์ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ B ก่อน อย่าลืมนะคะ A ก็คือเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ X ก็คือเมทริกซ์ของตัวแปร แล้ว B ก็คือเมทริกซ์ของค่าคงตัว ดังนั้นเราเรามาพิจารณากันนะคะ เอาสมการที่หนึ่งมาเขียนก่อน ดังนั้นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นั้นแถวที่หนึ่งก็จะมี หนึ่ง สอง แล้วก็ลบสอง แถวที่สองก็จะเป็น สอง หนึ่ง สอง แล้วแถวที่สามก็จะเป็น หนึ่ง ลบสาม ลบสอง นี่ก็คือเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ ถัดไปเมทริกซ์ตัวแปร เมทริกซ์ตัวแปรก็คงมีขนาดเป็น สามคูณหนึ่ง นะคะ ก็คือมี สาม แถว หนึ่ง หลัก ก็ประกอบด้วยตัวแปร x y แล้วก็ z เท่ากับเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B ของเราก็จะเป็นขนาด สามคูณหนึ่ง เช่นกัน ก็มีสมาชิกเป็น ลบสอง ห้า แล้วก็สาม นะคะ ดังนั้นเมื่อเราเขียนออกมาได้แล้ว เราก็จะเห็นแล้วล่ะ A เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกอย่างไร ถัดมาก่อนที่เราจะไปแก้สมการหาค่า x y z เราต้องลองมาดูกันนิดนึงว่า เราจะเลือกใช้วิธีไหนในการแก้ระบบสมการ ลองใช้กฎของแครเมอร์ดูก็แล้วกันนะคะ ถ้าเราจะใช้กฎของแครเมอร์สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ det A เนี่ยเป็นตัวหารอยู่ เราต้องตรวจสอบก่อนว่า det A ตัวนี้เป็นศูนย์หรือไม่ เพราะฉะนั้นเราไปหา det A เนื่องจาก det A เนี่ยเป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามอ๋อวิธีที่ง่ายของเราก็คือยกสองหลักไปต่อท้ายนะคะ ขณะนี้ก็คือยกหลักที่เป็นหนึ่ง สอง หนึ่งไปต่อท้าย แล้วก็สอง หนึ่ง ลบสามไปต่ออีก จากนั้นใช้กรรมวิธีคูณลงคงเดิม คูณขึ้นตรงข้าม เพราะฉะนั้นขณะนี้คูณลงเลยนะคะอ่าตัวแรกเราก็จะได้ลบสองมา ถัดมาเราก็จะได้สี่ถัดมาก็จะได้สิบสองถูกไหมคะ ต่อไปคูณขึ้นล่ะ คูณขึ้นตัวแรกเราได้ลบสองเป็นตรงข้ามก็กลายเป็นบวกสองไป ตัวถัดมาเป็นลบหกตรงข้ามก็เป็นบวกหกถัดมาเป็นลบแปดตรงข้ามก็บวกแปดรวมกันที่คะได้เท่าไหร่นะ det A ได้เท่ากับสามสิบพอเราได้ det A เท่ากับสามสิบสบายใจแล้วค่ะ คราวนี้เราหาค่าตัวแปรได้แน่ๆเลย เพราะตัวหารไม่เป็นศูนย์ เราก็ไปเข้าสูตรของเราละ x จะเท่ากับ det A หนึ่งหารด้วย det A det A หนึ่งคืออะไรนะอ่าเปลี่ยนหลักที่หนึ่งด้วย b เพราะฉะนั้นขณะนี้หลักที่สองหลักที่สามเหมือนเดิมนะคะ แต่หลักที่หนึ่งของ A เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นลบสองแล้วแถวที่สองเป็นห้าแล้วแถวที่สามเป็นสามใช้กรรมวิธีแบบเดิมนะคะ หา determinant มา ยกสองหลักมาต่อท้ายค่ะ คูณลงคงเดิมคูณขึ้นตรงข้าม ได้เท่าไหร่คะหกสิบใช่ไหมคะ พอได้หกสิบปั๊บ เราไปหารกับ det A ก็สามสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x มีค่าเท่ากับสอง ต่อไป y y เป็น det A สองหารด้วย det A ทุกอย่างของ det A เหมือนเดิมต่างแค่หลักที่สองใช่ไหมคะ เราก็ยกหลักที่สองเดิมเนี่ย ซึ่งเป็นสอง หนึ่ง ลบสามเนี่ยทิ้ง เปลี่ยนเป็นลบสอง ห้า สามแล้วยกสองหลักมาต่อท้ายคูณลงคงเดิมคูณขึ้นตรงข้าม ได้เท่าไหร่คะ ลบสามสิบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ y ของเราก็เลยเท่ากับลบหนึ่งในทำนองเดียวกัน z ค่ะ ยกหลักที่สามของ det A ของ A เนี่ยเมทริกซ์ A นะคะ ทิ้งไปเอาลบสอง ห้า สามของ B มาใส่แทน หา det ได้สามสิบพอดี เพราะฉะนั้น z ก็เลยเท่ากับหนึ่ง พอเรารู้ค่า x y z เป็นสอง ลบหนึ่ง หนึ่งแล้ว เอาไปแทนค่าค่ะ ในเมทริกซ์ที่ต้องการหาค่า determinant ผลของเราก็จะได้เป็นแถวที่หนึ่งคงเดิมคือสอง หนึ่ง ลบสาม ไม่มีการแทนค่า แถวที่สองเป็นลบสอง สอง ลบสอง แต่แถวที่สามเนี่ยแทน x บวก สอง y ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ใช่ไหมคะ ต่อไปแทน สอง x บวก y x เราเป็นสอง y เป็นลบหนึ่งแทนได้สาม ถัดไปตัวที่สามคือ x ลบ สาม y แทน x ด้วย สอง y ด้วยลบหนึ่ง ได้ห้าถูกไหมคะ เสร็จแล้วเราก็หาค่า determinant ของเมทริกซ์ใหม่ที่ได้มา ทำแบบเดิมค่ะ ยกสองหลักต่อท้ายคูณลงคงเดิมคูณขึ้นตรงข้าม ได้เท่าไหร่คะ ได้ยี่สิบบวกศูนย์บวกสิบแปด บวกศูนย์บวกสิบสองบวกสิบ นะเท่ากับหกสิบพอดี เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือตัวเลือกข้อหนึ่ง นะ ลองไปดูตัวอย่างโจทย์อีกสักข้อนะคะ ข้อสอง กำหนดให้เมทริกซ์ A ประกอบด้วยสมาชิก แถวที่หนึ่งเป็น สาม x แล้วก็สาม แถวที่สองเป็น สอง ศูนย์ แล้วก็แปด แถวที่สามเป็น หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง เมื่อ x เป็นจำนวนจริง ถ้านะคะกำหนดเมทริกซ์แต่งเติมมาให้เป็น แถวที่หนึ่ง สาม x สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แถวที่สอง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อย่าลืมจดไปด้วยนะคะ แถวที่สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เมทริกซ์นี้สมมูลกับ เมทริกซ์ที่มีแถวที่หนึ่งเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า แล้วก็ลบสามสิบหก แถวที่สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ลบห้า ลบสาม แล้วก็ยี่สิบเอ็ด แถวที่สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็แปด คำถามคือ x มีค่าเท่าใด ผู้ฟังลองก้มลงดูโจทย์ของเรานิดนะคะ จะเห็นว่าขณะนี้โจทย์อยู่ในรูปของเมทริกซ์แต่งเติม และถ้าสังเกตสิ่งที่เขากำหนดให้นั้น จะเห็นว่า เมทริกซ์ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเมทริกซ์ A ด้านขวาจะเป็นเอกลักษณ์การคูณ พอเขาทำไปแล้วเนี่ยกลายมาเป็นด้านซ้ายกลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ ด้านขวาคือเมทริกซ์การคูณ นั่นก็หมายความว่าเมทริกซ์ทางด้านขวาของเราขณะนี้ก็คือ inverse ของเมทริกซ์ A ถูกไหมคะ พอถูกปั๊บสบายเลยเมทริกซ์ A คูณกับ A inverse เนี่ยจะต้องได้เอกลักษณ์พอดี เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการขึ้นมาว่าเป็นเมทริกซ์ของ A คูณกับ เมทริกซ์ A inverse เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์นะคะ ลองเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะได้เมทริกซ์ A มีสมาชิกเป็น สาม เอ็กซ์ สาม แถวที่หนึ่ง แถวที่สองคือ สองศูนย์แปด แถวที่สามคือ หนึ่งหนึ่งสอง คูณกับเมทริกซ์ inverse ของเราคือ เก้า ห้า ลบสามสิบหก แถวที่สองคือ ลบห้า ลบสาม ยี่สิบเอ็ด แล้วแถวที่สามเราเป็น ลบสอง ลบหนึ่ง แปด คูณออกมาแล้วเท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ทางด้านขวานะคะ เป็นเมทริกซ์แถวที่หนึ่งเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ แถวที่สองเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์ แถวที่สามเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้นเมทริกซ์สองเมทริกซ์คูณกันใช่ไหมคะ การคูณก็คือเอาแถวคูณหลัก เพราะฉะนั้นกรณีนี้สบายมากเลย อาจจะเอาแถวที่หนึ่งไปคูณหลักที่หนึ่งของเมทริกซ์ A inverse ก็ได้ หรือจะเอาแถวที่หนึ่งของเมทริกซ์ A คูณกับหลักที่สองของเมทริกซ์ inverse ก็ได้ หรือแถวที่หนึ่งของเมทริกซ์ A คูณกับหลักที่สามของเมทริกซ์ A inverse ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเอาแถวที่หนึ่งของเมทริกซ์ A คูณกับหลักที่หนึ่งของเมทริกซ์ A inverse เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จะต้องได้เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราคูณออกมาเนี่ย ก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบ หก เท่ากับหนึ่ง นี่ก็แก้สมการได้นะคะ ได้ x เท่าไหร่คะ เท่ากับสี่ใช่ไหมคะ หรือถ้าใครจะทดลองเอาแถวที่หนึ่งของ A คูณกับหลักที่สองของเมทริกซ์ inverse ก็ได้ จะต้องเท่ากับศูนย์ ก็จะได้เป็น สิบห้า ลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ x เท่ากับสี่เช่นเดิมนะคะ ต่อไปหรือจะเอาแถวที่หนึ่งของ A คูณกับหลักที่สามของเมทริกซ์ A inverse ก็ได้ก็เท่ากับศูนย์ คูณมาก็จะได้ลบหนึ่งร้อยแปดบวกด้วย ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ ลองแก้สมการเช่นเดิม x ก็จะได้เท่ากับสี่เหมือนกันนะคะจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ง่ายนะคะ แก้สมการตั้งสามสมการเนี่ย เอาสมการไหนก็ได้ผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสรุปข้อนี้ x มีค่าเท่าไหร่คะ เท่ากับสี่นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองฝากโจทย์ไปคิดอีกสักสองสามข้อนะคะ จดตามนิดนะคะ ข้อที่สาม ให้เมทริกซ์ A เท่ากับสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็นสอง ศูนย์ แถวที่สองเป็นศูนย์ลบหนึ่ง และ B เท่ากับแถวที่หนึ่งเป็น เอ บี แถวที่สองเป็น ซี ดี โดยที่ A B C D เนี่ยเป็นจำนวนจริง กำหนดให้ A บวก B เนี่ยเท่ากับ A คูณ B แล้ว เดตของเศษหนึ่งส่วนสอง B เนี่ยจะมีค่าเท่าใด ลองไปคิดดูนะคะ จับสองเมทริกซ์บวกกัน และจับสองเมทริกซ์คูณกัน แล้วแก้สมการทีละตำแหน่ง นะคะ อันนี้บอกแนวคิดให้นิดนึง ลองคิดนะคะ คำตอบข้อนี้บอกคำตอบไปให้เลย ต้องได้หนึ่งส่วนสี่ค่ะ หรือไม่ก็ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ โจทย์อีกสักข้อนะคะ ลองจดโจทย์ไปทำ ให้ A เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ ส่วน A ใหญ่เนี่ยเป็นชื่อเมทริกซ์ที่ประกอบด้วยสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็น A หนึ่ง แล้วก็ สอง A บวกรูทหก แถวที่สองเป็น หก A แล้วก็สาม แถวที่สามเป็น A สอง แล้วก็ A ถ้า minor หนึ่ง หนึ่ง ของเมทริกซ์ A เท่ากับ สิบแปด minor สอง สอง ของเมทริกซ์ A เท่ากับลบสิบสอง แล้ว cofactor สาม หนึ่ง ของเมทริกซ์ A จะมีค่าเท่ากับเท่าใด ลองฝากไปคิดนะคะ ข้อนี้ แอบบอกคำตอบไปให้นิดก็แล้วกันค่ะ ได้เท่ากับลบสามสิบสาม เพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูว่ารายละเอียดเนื้อหานี้แล้วก็ตัวอย่างโจทย์เขียนที่ถูกต้องเป็นอย่างไร สามารถเขียนติดต่อมาขอเอกสารได้ที่รายการสร้างเสริมเติมความรู้คณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต